ลม ลมพุ้นน่ะ ลมพัดแฮงหลาย ยายมาย่างออกกำลังกาย โดยมีมะขามนำหน้า <laughs> ไปไหนไปด้วย <laughs> ปวดขาย้อนอยู่เด้อพี่น้อง ย่างซ่าๆ นี่ก็ได้ตามภาษาคนมีอายุแน่เนาะ ก็ย่างไปจั่งซั้นก็สะออนยายน้อยย่างเร็ว ย่างบึมบั่มบึมบั่มบึมบั่ม ไปจัดการหมด เห็นอีหยังนะคะ เห็นเห็ดเห็นขอนหยังก็จับเอา ถ้าพอหายคันบ่เอา เป็นทรงคือจั่งฝนจะตกละ ย่างเร็วๆ นะ โอ้ย จนว่าเขาเจ้าว่าผู้ใดย่างทันยายอันนี้อยู่บ่ สันใจยายน้อยเป็นสาวเนาะ <laughs> เขาได้แล่นนำหลังยายน้อย มึนเป็นมืดๆ เป็นขาวๆ ขาวไปหมด บ่มีอิหยังนั่น บ่มีท้องฟ้าสวยงามให้เล็งเลย ขามเอ้ย แต่สมมุติแล้วก็ย่างพอเล่า ย่างสวนทางกัน โอ้ย เสียดายปูนเด้ เสียประโยชน์เนาะ เออ ป๊าดโธ่ เอาไปเทใส่หม่องปวดขาย้อนอยู่เด้อพี่น้อง ย่างซ่าๆ นี่ก็ได้ตามภาษาคนมีอายุแน่เนาะ ก็ย่างไปจั่งซั้นล่ะ ก็ได้แกว่งแขนแกว่งขาแน่ การทำงานกับการย่างออกกำลังกายมันบ่คือกันเด้ มันจะพากันก้าว คือเห็นข้าวแต่กี้ยายเป็นคน โอ้ย ข้อพับข้ออ่อนโทรศัพท์ก็ได้ <laughs> ที่อย่างนี้เราไม่กลัว ไหวมาซิดน้ำใส่แม่เด้อย่างเร็วๆ นะ โอ้ย จนว่าเขาเจ้าว่าผู้ใดย่างทันยายอันนี้อยู่บ่ สันใจยายน้อยเป็นสาวเนาะ <laughs> เขาได้แล่นนำหลังยายน้อยสองสามรอบแล้วล่ะ อากาศก็เย็นเย็น ลมพัดดีดี ออกกำลังกาย พากันออกกำลังกาย ไปดู เขาเอาปูนมาถิ่ม โอ้ย อยากเจอเด้ อยากซื้อเอาเด้ เนาะ ตั้งหลายแหม จังเลย โอ้ย หนาว โอ้ย มาซิดน้ำใส่กันเนาะ แล้วก็ได้แกว่งแขนแกว่งขาเนี่ย การทำงานกับการย่างออกกำลังกายมันบ่คือกันเด้ มันจะพากันก้าว คือเห็นข้าวแต่กี้ยายเป็นคน ไปจัดการหมด เห็นอีหยังนะคะ เห็นเห็ดเห็นขอนหยังก็จับเอา ถ้าพอหายคันบ่เอา เป็นทรงคือจั่งฝนจะตกละ เฮ้ย ขาม แกงส่ำนี้ก็มึนเป็นมืดมืด เป็นขาวขาว ขาวไปหมด บ่มีอิหยังนั่น บ่มีท้องฟ้าสวยงามให้เล็งเลย โอ้ย ข้อพับข้ออ่อนโทรศัพท์ก็ได้ เขาเทมันหมดโลด เขาเหลือเฮ็ดหยัง ปวดขาย้อนอยู่เด้อพี่น้อง ย่างซ่าๆ นี่ก็ได้ตามภาษาคนมีอายุแน่เนาะ ก็ย่างไปจั่งซั้น ย่างมาย่างออกกำลังกาย โดยมีมะขามนำหน้า <laughs> ไปไหนไปด้วย <laughs> บ่รู้เนาะ บ่รู้ว่าเขาเท มันเหลือ เขาคือบ่เทใส่อันหม่องเขาเทให้มันหมดโลด เขาเหลือเฮ็ดหยัง ย่างเร็วๆ นะ โอ้ย จนว่าเขาเจ้าว่าผู้ใดย่างทันยายอันนี้อยู่บ่ สั่นใจยายน้อยเป็นสาวเนาะ <laughs> เขาได้แล่นนำหลังยายน้อย ที่อย่างนี้เราไม่กลัว ว่าจะมาซิดน้ำใส่แม่เด้อ เขาได้แกว่งแขนแกว่งขาเนี่ย การทำงานกับการย่างออกกำลังกายมันบ่คือกันเด้ มันจะท่าการก้าว คืออย่างคราวแต่กี้ยายเป็นคนเล่า บ่รู้จักหนาวเด้ มะขาม มะขามไม่หนาวเหรอ เวลาอาบน้ำให้ทำไมร้องจัง ฮะ ไปจัดการหมด เห็นอีหยังนะคะ เห็นเห็ด เห็นขอนหยังก็จับเอา ถ้าพ่อฮ้ายคันบ่เอา เป็นทรงคือจั่งฝนจะตกล่ะ ไปจัดการหมด เห็นอีหยังนะคะ เห็นเห็ด เห็นขอนหยังก็จับเอา ถ้าพ่อฮ้ายคันบ่เอา เป็นทรงคือจั่งฝนจะตกล่ะ ที่อย่างนี้เราไม่กลัว ว่าจะมาซิดน้ำใส่แม่เด้อ ชีวิตฉันมีแต่หมานำ ว่าซั่นว่า บ่แม่นดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็น นั่งอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นก็เป็นรู้สึกว่ามันร่างกายค่ะ ก็ได้แกว่งแขนแกว่งขาเนี่ย การทำงานกับการย่างออกกำลังกายมันบ่คือกันเด้ มันจะท่าการก้าว คืออย่างคราวแต่กี้ยายเป็นคนสองสามรอบแล้วล่ะ อากาศก็เย็นเย็น ลมพัดวีวี ออกกำลังกาย พากันออกกำลังกาย ย่างกินลมชมวิวแต่เพิ่นว่า มะขามมันลงน้ำ แต่ละมื้อบ่ต้องย่างหลายดอก เอาพอเส้นเอ็นมันยืดจักหน่อย บ่ค่อยเข้าท่าปานใด ตาสมบูรณ์ก็ย่างคือกัน สวนทางกัน สวนทางกันใส่ทางเนี่ย ย่ายย่างเลย แต่เรารุ่นราวคราวเดียวกัน ไปนำกันเนาะ คันยายน้อยได้ออกแกว่งแขนเรา ความเร็วมันขึ้นอยู่กับการแกว่งแขนเด้อพี่น้อง เทมันหมดโลด เขาเหลือเฮ็ดหยัง มันเป็นมืดมืด เป็นขาวขาว ขาวไปหมด บ่มีอิหยังอัน บ่มีท้องฟ้าสวยงามให้เล็งเลย เบิ่งเล่า บ่ฮู้จักหนาวเด้มะขาม มะขามไม่หนาวเหรอ เวลาอาบน้ำให้ทำไมร้องจัง ฮะ ขามเอ้ย ตาสมุนแล้วก็ย่างพอเล่า ย่างสวนทางกัน <laughs> ฉายายายน้อยเขาฮ้องแม่หมาดีดว่าซั่น หมู่ฮ้องต่อมาก็ว่ายายเมี้ยน <laughs> ลม ลมพุ้นน่ะ ลมพัดแฮงหลาย เอาเทมันหมดโลด เขาเหลือเฮ็ดหยังหึ เรารุ่นราวคราวเดียวกันไปนำกันนะ คันยายน้อยได้ออกแกว่งแขนเรา ความเร็วมันขึ้นอยู่กับการแกว่งแขนเด้อพี่น้อง ดู เขาเอาปูนมาถิ่ม โอ้ย อยากเจอเด้ อยากซื้อเอาเด้ เนาะ ตั้งหลายแหม ชีวิตฉันมีแต่หมานำ ว่าซั่นว่า บ่แม่นดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็น นั่งอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นก็เป็น รู้สึกว่ามันร่างกาย ลม ลมพุ้นน่ะ ลมพัดแฮงหลาย ไปจัดการหมด เห็นอีหยังนะคะ เห็นเห็ด เห็นขอนหยังก็จับเอา ถ้าพอหายคันบ่เอา เป็นทรงคือจั่งฝนจะตกล่ะ พอเทมันหมดโลด เขาเหลือเฮ็ดหยังหึ เบิ่งเล่า บ่ฮู้จักหนาวเด้มะขาม มะขามไม่หนาวเหรอ เวลาอาบน้ำให้ทำไมร้องจัง ฮะ เบิ่งเล่า บ่ฮู้จักหนาวเด้มะขาม มะขามไม่หนาวเหรอ เวลาอาบน้ำให้ทำไมร้องจัง ฮะ มันเป็นมืดมืด เป็นขาวขาว ขาวไปหมด บ่มีอิหยังอัน บ่มีท้องฟ้าสวยงามให้เล็งเลย
รถปูน ปูนมันเทขึ้น
บ่ ปวดขาย้อนอยู่เด้อพี่น้อง ย่างซ่าๆ นี่ก็ได้ตามภาษาคนมีอายุแน่เนาะ ก็ย่างไปจั่งซั้น วืดวืดไปเลยนะคะ คันบ่แกว่งแขนก็บ่ไป ก็คือจั่งเฮาพายเรือนี่ล่ะเนาะ การพายเรือคือกัน เป็นแบบเดียวกัน แกว่งแขนเร็ว มันก็ไปเร็ว ไปแฮงพร้อมวืด ไปแล้ว รุ่นราวคราวเดียวกัน ไปนำกันนะ คันยายน้อยได้ออกแกว่งแขนเรา ความเร็วมันขึ้นอยู่กับการแกว่งแขนเด้อพี่น้อง แกว่งแขนเร็ว มันก็ไปเร็ว ไปแฮงพร้อมวืด ไปจัดการหมดเห็นอีหยังนะคะ เห็นเห็ดเห็นขอนหยังกะจับเอา ถ้าพอหายคันว่าเอา เป็นทรงคือจั่งฝนจะตกล่ะ ไปจัดการหมดเห็นอีหยังนะคะ เห็นเห็ดเห็นขอนหยังกะจับเอา ถ้าพอหายคันว่าเอา เป็นทรงคือจั่งฝนจะตกล่ะ มันนั่นก็ได้ ซื้อเอาก็ได้ 100 หนึ่ง 200 คันเขาขายให้ก็ได้ โอ้ย สิแม่นดีละ โอ้ย ข้อพับข้ออ่อนโทรศัพท์ก็ได้ <laughs> ย่างกินลมชมวิวแต่เพิ่นว่า ขามันลงน้ำ ย่ามาย่างออกกำลังกาย โดยมีมะขามนำหน้า <laughs> ไปไหนไปด้วย <laughs> ไปจัดการ